สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ลิงน้อยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้คณิตพัฒนากันค่ะ ก่อนที่เด็กๆ จะทำแบบฝึกหัดกัน พี่ลิงน้อยจะพาเด็กๆ ไปลองฝึกนับเลข แล้วก็ฝึกร้องเพลงกันนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือตัวเลข1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือตัวเลข1 ถึง 10
เปิดไปที่หน้า 11 ชุดที่ 4 คำสั่งมีอยู่ว่าให้ทำเครื่องหมายถูกในภาพที่มีจำนวนมากกว่า ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 ค่ะ มีสมุดอยู่กี่เล่มคะ มาช่วยคุณครูนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 รูปที่ 2 ค่ะ มีสมุดอยู่กี่เล่มคะ 1 2 3 4 5 เอาละค่ะ สมุดทั้งสองรูปนี้มีจำนวนไม่เท่ากัน แต่มีหนึ่งรูปที่มีจำนวนมากกว่า เด็กๆ ใส่เครื่องหมายถูกลงในสมุดที่มีจำนวนมากกว่า นั่นก็คือสมุดที่มีจำนวน 5 เล่มนั่นเอง อย่าลืมนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลม ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 จนถึงข้อ 10 ในหน้า 12 เด็กๆต้องทำเองแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ